ป๊าด พี่น้องเอ๋ย บาดนี้ โอ้ย สวัสดียามมื้อแลงพี่น้องครับ มาเบิ่งบักขามเปียกอยู่บ้านลูกพี่นะครับ เพิ่นว่าบักขามกำลังสุกหลายบ้านเฮานะครับ เลยปอกเปลือกออกเป็นบักขามเปียกครับ สิเอาไว้ขายเป็นกิโล บักขามคือถืกแท้ปีนี้นะครับ สอบถามเพิ่นว่าตกกิโลละ 10 กว่าบาทนะครับ บักขามเปียก บักขามส้มบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง เออโธ่ ปอกบักขามอย่างเดียวได้นี่เนาะ ป๊าดโธ่ กองจูนพูนเลยพี่น้อง มีแต่บักขาม บักขามส้มบ้านเฮาเนี่ย พู้นน่ะ บักขามเปียกอะไรจะขนาดนี้ เอ้า หน่วยใหญ่ก็มีตัวนี้ลูกพี่ โอ้ พู้นน่ะ อยู่นี่บ่มีหยัง มีแต่บักขามตัวนี้กองอยู่เรื่อยอยู่นี่ ย่างเข้ามาเห็นพี่น้องเลยว่า เฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งกันนะ บักขามเปียก ช่วงนี้กำลังหลาย เพราะว่าบักขามสุกแล้วมันโลนแล้วพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นไปเก็บมาแล้วก็มาปอกไว้นะครับ พู้นน่ะ ป๊าดโธ่ มากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ก็เลยมาเห็นบักขามเปียก เลยมาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งครับ กองจูนพูนอยู่ ใส่ล่ะ เจ้าของเพิ่นออกไปถามลูกพี่ก่อน พี่ อีกถุงหนึ่ง โอ้ย เต้ ปอกจักเดือนจักได้หลายปานนี้ ปอกจักมื้อนี่ได้หลายปานนี้ ใช้เวลาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์บ่ โลจักบาทก่อ โลละ 10 กว่า 12 11 12 นี่ติ โอ้ย มันคือถืกแท้ โอ้ อันนี้เจ้าแซ่บเพียงนะครับ พี่น้องมาซดก๋วยเตี๋ยวนำเจ้เพิ่นมานี่ ลูกพี่ข้อยไปไสล่ะ ว่าหั่นแวบๆ ปอกบักขาม อาชีพใหม่ ห้วย บ่แม่นอาชีพใหม่ อาชีพเก่า <laughs> อาชีพเก่าแต่กี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวน้อยประจำหมู่บ้านพี่น้องครับ มีฮอดน้ำ น้ำชา น้ำโอเลี้ยง น่ะ จิ้มแข่วล่ะ โอ้ย บักขามมันคือแน่นอนน่ะ คักคักคัก ปอกเองเลยแม่นบ่
รับซื้อเพิ่น
ฮะ
รับซื้อ
เอ้า รับซื้อนำ ปอกเองพร้อม
ปอกเองพร้อม ขามเจ้าของก็ปอก
ครับ
เพิ่นมาขายให้ก็ซื้อ
คือหมายถึงว่ากิโลละ 10 กว่าบาทนี่
ครับ
บัดนี้เขาเจ้าสิมารับเฮาแม่นบ่
ซื้อให้เขาเจ้า
เทื่อละเท่าใด เฮาส่งเทื่อละเท่าใด
อันเป็นตันขึ้นพุ้นแล้ว
ป๊าด เทื่อละตันพุ้นน่ะ 1,000 กิโลพุ้นนี่ลูกพี่ เพื่อสิได้ 1,000 กิโล สิบ่เป็นเดือนพุ้นติลูกพี่นี่
เออ
ป๊าด ส่งเทื่อละตัน ส่งเทื่อละตัน 2 ตัน อยู่หั่นประมาณจักโลทั้งหมด
ตอนนั้นก็ได้ 600 กว่าโล
600 กว่าโล ป๊าด ยังอีก 400 พุ้นตัว <laughs> เออ เอา เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งอีกรอบก่อน ได้ข้อมูลแล้วพี่น้องครับ นั่นก็คือ นั่นก็คือว่าส่งขายเป็นตัน เป็นตันครับพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ขายเป็นกิโลบัดใดอ่ะ เพิ่นรับซื้อนำผู้เฒ่าบ้านเฮานำ โอ้ สะพอมันหลายบัดใดอ่ะ เนี่ยครับ ผู้เฒ่าเอามาปอกแล้วก็มาขายเป็นกิโลกิโลนะครับ ผู้เฒ่ายามว่างเพิ่นก็เอาบักขามปอกมาขาย ลูกพี่ลาวก็รับซื้อนำ บาดนี้เพิ่นก็สิมีคนมาต่ออันมาเอา ว่าง่ายคือว่าสิมีผู้รับเหมามาเอาอีกต่างหากนะครับ นี่ 600 กว่าโลครับ กองอยู่นี่เพิ่นว่า แต่ว่าฮอดตันซะก่อนเขาเจ้าจั่งสิมาเอาว่าซั่น ตันหนึ่งมัน 1,000 กิโลพุ้นพี่น้อง โอ้ย เอาเป็นบักขามเปียกเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย กินไหม เป็นบักขามเปียกขายนำแผงตลาดนำร้านค้าทั่วไปก็เอาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้แกะในบ่ลูกพี่เนี่ย โอ้ บ่ได้แกะในเลย ตะกี้คือจั่งเคยเห็นเขาเจ้าแกะในซั่นนี่ อ๋อ แกะในก็อีกราคาหนึ่งว่าซั่นลูกพี่เพิ่นว่า นะครับ โอ้ เป็นภูเขาเหล่ากาเลย หลายแฮง หลายแฮงนะครับ นี่คือวิถีชีวิตชาวบ้านผู้เฒ่านะ ส่วนมากจะเป็นผู้เฒ่านะครับพี่น้อง ไปหาเก็บบักขามนะครับ ไปสั่นต้นบักขามเก็บลงมาก็มาปอก ปอกแล้วก็มาขายกิโลละ 10 กว่าบาทพี่น้อง พอได้ค่าหมากค่าพลู โอ้ย คิดพ้อตั้งแต่จารย์หลอยเป็นเด็กน้อย ก็จั่งซี้ล่ะ ไปเก็บกับแม่ใหญ่ ตะกี้มันกิโลละเท่าใดนอ เท่าที่จำได้ แต่จารย์หลอยเป็นเด็กน้อย กิโลละ 2 บาทนี่มั้งครับพี่น้อง 2 บาท 3 บาทนี่ล่ะ เท่าที่จื่อได้นะครับพี่น้อง ตั้งแต่เข้าโรงเรียนอยู่พุ้นนะครับ เคยไปเก็บกับยายแล้วก็เอามาปอกจั่งซี้ล่ะ เอามาขาย เขาเจ้าสิมาซื้อ ยามมื้อเช้าเขาเจ้าสิมีรถปิกอัพมาเลาะซื้อนะครับ บักขามเปียก ซุมื้อตกไปกิโลละ 10 กว่าบาท ก็ถือว่าบ่แพงเลยพี่น้อง ยังถือว่าถูกอยู่ กิโลละ 11 12 บาทยังถือว่าถูกนะครับ เพราะว่าเพื่อสิได้นะครับ ไปเก็บบักหลายต้นนึงได้เพื่อสิได้นี่แหละครับ มาปอก นั่งปอกยามหนาวเนาะตะกี้พี่น้องนะครับ แกะในมันเอามาขั่ว ขั่วในบักขามก็สุดยอดนะครับ เพื่อสิปอกได้เทื่อละโลนะครับ ใช้เวลาหลายมื้อนะครับ ถุงหนึ่งนี่ก็สิประมาณ โอ้ 10 โลอยู่ตัวนี้ ถุงละ 10 โล ป๊าด บักหนักๆ เลยนี่ เอ้ยโจ้ ยกบ่ขึ้นเลย 10 โล ถุงละ 10 โลว่าซั่น ถุงละ 10 โล 10 ถุงก็ 100 กิโล โอ้ อยู่นี่ 600 โล มันก็จะมีถุงใหญ่นำเนาะ ถุงละ 20 โลก็มีบ่จักนี่ โอ้ย ตกใจเลยพี่น้อง ย่างเข้ามาเบิ่ง ป๊าด ว่ามันเพิ่นปอกผู้เดียวซั่นนะ คือสิปอกหลายแท้ซั่นนี่ บ่ได้แท้เพิ่นรับซื้อนำผู้เฒ่าอยู่บ้านนำนะครับ แม่นเบิดตัวนี้ กองอยู่เพีย มะขามเปียกบ้านเรานี่แหละ ก้อนโคโลอยู่นี่ ส้มแข้วเลยพี่น้องเอ้ย ราคามันอยากถูกแน่เนาะ เพราะว่ามันโลละ 20 บาทพุ้นบ่ ซุมื้อนี้สนอกว่ายังอยู่ 10 กว่าบาทคือเก่าอยู่พี่น้อง ราคาไม่ขึ้นให้ แต่ว่าบักขามยามนี้ก็เป็นยามบักขาม ยามบักขามสุกมันโลนนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ไปปอก แต่ว่าก็สิมีเกือบซุบ้านอยู่ดอกนะครับพี่น้อง ว่าบักขามส้มทางเขตอีสานบ้านเฮานี่ เพิ่นก็สิเอามาปอก นิยมปอกแนวนี่ล่ะ บัดนี้ก็สิมีรถทางนายหน้าทางอันนั้นเขาเจ้ามารับซื้อ เฮาก็เก็บไว้นะครับ นี่ โอ้ย คิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้องครับ นี่ สุดยอดเลย ไปหาขึ้นบักขาม สั่นบักขามให้แม่ใหญ่ แล้วก็มาปอกคือกันเลยนะครับ กลิ่นหอมดีขนาดเลย กินก๋วยเตี๋ยวหัวแต่แล้วว่าหั่นพี่น้องครับ ก็เลยแนมมาเห็น มาเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งกันนะ ยามมื้อแลงนะครับ มื้อแลงว่าสิไลฟ์สดเล่นๆ อยู่เฮือนนะครับ ไลฟ์สดหาพี่หาน้องนะครับ บอกพี่บอกน้องนำนะครับ มื้อแลงนะสิไลฟ์สดกับน้องพอลล่า ศรีนานวลนะครับ สิลองเบิ่งไฟ เพราะว่าจารย์หลอยได้เป่าไฟเป่าหยังแล้ว มันแห้งแล้วนะครับ ก็เลยสิเสียบไฟลองเบิ่งมื้อแลงนะครับ ประมาณ 6 โมงแลง ทุ่มหนึ่งนี่ละนะครับ เดี๋ยวสิไลฟ์สดจักชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ พอได้หายคิดถึงพี่น้องนะครับ ว่าสิเฮ็ดงานไลฟ์สดวันที่ 3 นะครับ ไลฟ์สด EP ที่ 4 นะครับ หลอยซี่วาไรตี้ซิ่งนะครับ วันที่ 3 มีนานี่นะครับพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าสิไลฟ์สดมื้อแลงบอกข่าวพี่ข่าวน้องนำนะครับ ให้เพิ่นไปติดตามทางเพจหลอยมิวสิกนะครับ พอได้เบิ่งไลฟ์สดกันนะครับ ไลฟ์สดชมฟรีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันที่ 3 นะครับ อ้าว จะได้กะตารอติดตามวันที่ 3 นะครับ ทางเพจหลอยมิวสิกนะครับ โอ้ สะออนบักขามซะเด้พี่น้อง ย่างอ้อมเบิ่งมันหยังเบิ่งบักขามนะเพิ่นซะเด้ ปองตูนพูนอยู่ ว่ามันปอกผู้เดียว ว่าได้แท้รับซื้อพร้อมตัวนี้ ตัวนี้คือบ่ไว้นำหมู่มัน มาสิยกไปให้ โอ้ย หนัก <laughs> ยกบ่ขึ้น มาซดก๋วยเตี๋ยวแล้วเลยก็ได้คลิปพร้อมมาเนี่ย คลิปบักขามเปียกพี่น้องนะครับ อยู่ถนนหน้าทางใหญ่นะครับ เส้นมุกดาหาร มุกดาหารไปอำนาจเจริญนะครับ เส้นนี้มันสิเป็นเส้นริมน้ำโขงนะครับ เอาลูกพี่เป็นหมากอยู่ตัวนี้คือกันอยู่ตัวนี้บักม่วงเนี่ย พันธุ์เดียวกันกับของจารย์หลอยที่อยู่เฮือนพี่น้องครับ อยู่หน้าทาง หน้าเฮือน โอ้ย พันธุ์เดียวกันเลย แต่ว่าปีนี้มันสิใหญ่ให้บ่บุ ปีกายมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ก็สิบ่คือเก่าอยู่บ่ซั่นเด้ โอ้ ดกอยู่ตัวนี้เนาะ นี่ละ ได้ส่ำนี่ละปีนี้ บ่เว้าถึงว่ามันสิหน่วยใหญ่คือจั่งปีกายบ่ ของผมก็เป็นหมากสี่ห้าหมากอยู่เด้ ต้นน้อยๆ บ่สูงปานนี้ครับ อยู่หน้าเฮือนผมก็เป็นอยู่ บักม่วงใหญ่พี่น้องครับ บักม่วงหน่วยใหญ่ๆ น่ะ หน่วยหนึ่งประมาณเกือบโลพู้นแหล้ว คันว่าโลโลดเนาะน้องพี่เนาะ หน่วยละกิโล อ้าว คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบักขามเปียกนะครับ คิดพ้อตอนเป็นเด็กน้อยนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งซั่นดอกนะครับ บักขามเปียกบ้านเฮา บักขามส้ม บักขามสุกนี่ละนะครับ คิดพ้อแต่สมัยเป็นเด็กน้อยซั่นดอก แนมเห็นแล้วก็เลย โอ้ย ตาสะออนนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งซื่อๆ นี่ละนะครับ ล่ะบอกข่าวพี่น้องนำมื้อแลงว่าสิไลฟ์สดเล่นๆ กันกับน้องพอลล่า ศรีนานวลนะครับ นะครับ วันที่ 3 นะครับ EP ที่ 4 นะครับ วันที่ 3 EP ที่ 4 นะครับ นี่ละเฮือนก็อยู่ใกล้ๆ กันนี่ละพี่น้อง ย่างไปนี่ก็เห็นแล้ว <laughs> สอดไปเฮือนจารย์หลอยเลยนะครับอยู่หั่น นี่ก็แม่นอีก โอ้โธ่ ปอกเองบ่ตัวนี้
ปอกเอง
โอ้โห ขามใหญ่ตัวนี้ อ่ะ คลิปนี้เอาส่ำนี่ล่ะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจ่ายเงินค่าก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็สิย่างมาเฮือนก่อนบัดนี้นะครับ ไปเตรียมเวที ไปเตรียมฟืนไฟนะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้องนะครับ นี่ลมเย็นวีวีครับ ยามมื้อแลงมาเริ่มสิหนาวอีกแล้วนะครับ บรรยากาศทั่วไปบ้านเรานะครับ ค่ำมาแลงมานะครับ อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้เอาส่ำนี้แหละครับ สบายดีอยู่ดีมีแฮงครับ บรรยากาศบ้านๆ บ้านเราครับ ดูบักขามนะครับ มาเบิ่งบักขามนำกันพี่น้องนะครับ จวดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันไลฟ์สดมื้อแลงทางเพจหลอยมิวสิกครับ